เด็กดื้อของนายมาเฟียตอนที่ 49 โซนกลับมาที่บ่อนและไม่เจอใครเลย แจ็คหายไปไหนกันเนี่ย นั่นไง แจ็คมาแล้ว ลูกพี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมเป็นห่วงแทบแย่ แจ็คกอดโซน และเป็นห่วงโซนมาก แกน่ะไปไหนมา ก็ แจ็คขอโทษครับ ขอโทษจริงๆ แจ็ค ไม่ได้บอกนะครับ เพียงแต่ว่าเขามาได้ยินเอง ค่ะ มาได้ยินเอง รู้มาจากนายสินะ ลูกพี่โกรธแจ็คเหรอครับ ลูกพี่จะไล่แจ็คออกแจ็คก็ยอมครับ แจ็คผิดจริงๆ ฉันจะไล่นายออกไปได้ยังไง เพราะตอนนี้ฉันก็มีนายนี่แหละที่อยู่เป็นเพื่อน ลูกพี่โซน แล้วเป็นยังไงบ้างครับ หมอจันบอกว่าลูกพี่ไปกับคุณวิรุณ ใช่ หมอนั่นอ่ะ มันก็อยากจะคบกับฉันอีก แต่ฉันว่าฉันจะไม่ ลูกพี่ไม่รักเขาเลยเหรอครับ แต่เขารักลูกพี่นะ รักบ้ารักบออะไรหรอกฉันเจ็บไปหมด นายก็เห็น ครั้งแรกมันก็อย่างนั้นละครับ ครั้งต่อไปมันก็ชิวๆ แจ็ค ชิวบ้าชิวบออะไร ไม่เห็นจะดีเลย จริงเหรอลูกพี่ ลูกพี่ไม่รู้สึกดีเลยสักนิดนึงเหรอ แจ็ค จะเรียกแจ็คทำไมครับ แจ็ครู้แล้ว เรียกแจ็คแจ็คแจ็คอยู่นั่นแหละ แต่ตอนเนี้ยแจ็คดีใจที่ลูกพี่กลับมาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็ แจ็คสัญญาครับ แจ็คจะเลิกกับพี่เวียงแน่ ฮะ เลิกทำไม เลิกเพราะฉัน เลิกกันเพราะฉันอย่างนั้นเหรอ ก็ไอพี่เวียงเนี่ยแหละครับ มันแอบฟังแจ็ค แล้วมันก็ไปบอกคุณวิรุณ แล้วผมจะเก็บมันไว้ทำผัว ไม่เก็บมันไว้ทำผัวแล้วครับ ฉันดีใจนะ ที่ได้ยินคำนี้ ลูกพี่ ลูกพี่ เพราะเราสองคนจะอยู่เป็นโสด ไปพร้อมๆกัน จนกว่าหมอนั่นจะเลิกยุ่งกับเรา การที่นายเลิกกับเวียงก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ไม่ต้องเจอหมอนั่น เพราะตราบใดที่ฉันเห็นเวียง ก็เหมือนเห็นหมอนั่น แล้วลูกพี่คิดว่าคุณวิรุณจะไม่มาหาหรอครับ ฉันทำข้อตกลงไว้แล้ว ว่าฉันต้องการพบเขาเท่านั้น เขาถึงจะมาหาฉันได้ หา ไม่ต้องมาหามาเหอะหรอก ไปเตรียมตัวได้ คืนนี้เราจะเปิดบ่อนตามปกติ และฉันจะลุยเอง ครับครับ พอแจ็คเดินออกมาข้างนอก โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว นี่ต้องเลิกกับผัวจริงๆเหรอ อยากจะตบปากตัวเองจริงๆเลยที่พูดแบบนั้น ถ้าพี่เวียงมาง้อก็คงดีด้วยไม่ได้แล้วสิ แต่โดนไปถึงขนาดนั้นคงไม่ง้อแล้วมั้ง แล้วไปจากบ่อนตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย ทางด้านเวียงก็ถึงกับจอย วิรุณเจ้านายก็ไม่แพ้กัน แกคงโดนแจ็คโกรธมาเหมือนกันใช่ไหม ครับ นอกจากโกรธแล้ว ยังฝากรอยเท้า เอ้ย รอยเข่าเอาไว้อีกครับ ฉันขอโทษนะ ที่พาแกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ฉันก็พยายามจะขอคืนดีกับโซนให้ได้ แกล่ะ ผมง้อแจ็คไม่ยากหรอกครับ แต่คงง้อได้ไม่กี่วันก็ทะเลาะกันอีก ตราบใดที่คุณกับคุณโซนยังคืนดีกันไม่ได้ ผมกับแจ็คถึงดีกันก็ต้องทะเลาะกันอีกแน่ครับ ถ้าอย่างนั้นขอเวลาฉันสักหน่อย ฉันจะง้อโซนให้ได้ และคันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขาต้องให้รายได้ 20% ให้กับโซน แต่โซนกลัวว่าวิรุณมาหาเขาแล้ว จะไม่ยอมกลับง่ายๆ เขาจึงเป็นฝ่ายมารับเงินด้วยตนเอง มาคนเดียวอีกด้วย พอได้เงินแล้วก็ไม่พูดสักคำ เดินหนีขึ้นรถไป โซนระวังตัวแต่ขนาดเข้าใกล้เขาเพื่อหยิบเงิน ยังดูระแวงระแวงอยู่ โซนขึ้นมาบนรถ อะไรมันทำให้เขายังไม่ไป ยังนั่งอยู่ในรถ อยู่ที่คาสิโนของเขา เกลียดเขาไม่ใช่หรอ โกรธเขาอีกด้วย เห็นเขาเดินออกมายังลานจอดรถ โอ้มาต้อนรับใครอ่ะ ฮะ ผู้หญิง ใส่กระโปรงสั้น สีดำ โอ้โห ไว้ผมยาวสลวย ตัวเล็ก มองข้างหลังก็รู้แล้วว่าน่ารัก รูปร่างดีขนาดนั้น แถมยังโผกอดเข้าหากันอีกด้วย มันทำให้เขาขาดสติ ที่แท้หมอนั่นไม่ตั้งใจจะง้อ หรือว่าขอเราเป็นแฟน ไม่ได้จริงใจกับเราสักนิด มีคนอื่นสำรองอยู่ด้วยเนี่ย คงคิดว่าเขาไปแล้ว จึงได้นัดผู้หญิงคนนี้ออกมา ด้วยความหึงหวง เขาจึงเดินจากรถ เดินอาดอาดไปดึงผมของผู้หญิงคนนั้น รู้ว่าตนเองเป็นผู้ชายไม่ควรทำ แต่ด้วยอารมณ์โกรธจึงทำไปแล้ว และทันทีที่จับ ขยุ่มหัวผู้หญิงคนนั้น ผมมันก็หยุดออกมาทั้งรวง ทำให้โซนถึงกับตกใจ พอเห็นหน้าเธอเท่านั้นแหละ ก็แทบผงะ คิดว่าเป็นหญิงสาว แต่จริงๆแล้วไม่ ก็คือคนสูงอายุมากๆเลยทีเดียว หนำซ้ำ ผมจริงๆของเธอยังขาวโพลนและบางมากด้วย เธอดูตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นก็เริ่มโวยวาย ซึ่งโซนก็ทำอะไรไม่ถูก ขอโทษด้วยนะครับคุณหญิง ขอโทษจริงๆ ขอโทษ ขอโทษ แบบนี้มันได้ยังไงกัน ต้องจัดการให้ฉัน ฉันไม่ยอม วิรุณเหลือบมองสีหน้าของโซน ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ออกมา มันทั้งตลก ทั้งซีเรียส ขำก็ขำไม่ออก นึกสงสารอยู่เหมือนกัน ได้แต่โอบไหล่ของโซน ขอโทษจริงๆนะครับ เขาเป็นแฟนผมเอง อาจจะเข้าใจผิด ถ้ายังไง คืนนี้ผมบริการคุณหญิงเต็มที่เลยนะครับ เชิญด้านในเลยครับอ๋อ เอามานี่ เอาไป วิรุณขอวิกที่อยู่ในมือของโซนส่งให้กับหญิงชราคนนั้น นี่ครับคุณหญิง ขอโทษจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คนดูแลคุณเป็นอย่างดี เอาเป็นว่าผมให้ทุนในการเล่นคืนนี้ แบบฟรีๆเลยนะกัน แน่นะ ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อย โอ้ย หาแฟนยังไงเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย เชิญด้านในเลยครับ เชิญเลยครับ เมื่อเคลียร์ปัญหาจบ วิรุณก็หันมามองโซน ก็ใครจะไปรู้เล่า นึกว่า แอบพาผู้หญิงคนอื่นมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย ฉันก็แค่จะช่วยผู้หญิงคนนั้น แต่เมื่อกี้มันเหมือนไม่ใช่จะช่วยเลยนะ เราต้องคุยกัน วิรุณดึงมือของโซนเข้าไปในห้องทำงานของตัวเอง และย้ำให้เวียงดูแลคุณหญิงให้ดีๆ จากนั้นโซนเองก็ได้แต่ทำตาปิบๆ นายจะว่าฉันบ้าใช่ไหมล่ะ โง่ด้วย ทำร้ายผู้หญิง ก็ไม่ได้ว่าขนาดนั้น ทีนี้เข้าใจฉันหรือยัง ว่าที่ฉันทำแบบนั้น เป็นเพราะอะไร ความรู้สึกเราไม่ต่างกันหรอก ที่โซนทำเมื่อกี้มันก็เกินไป ทำกับผู้หญิง แล้วก็มีอายุอีกด้วย ก็ตอนนั้นมันไม่รู้นี่ ฉันขอโทษอ่ะ จะเอาอะไรอีกเรา ฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ไม่แปลกหรอกที่โซนจะทำอย่างนั้น โซนรักฉันแล้วใช่ไหม เราเข้าใจความรู้สึกของกันและกันแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็หายโกรธได้แล้ว ว่าทำไมฉันถึงขาดสติ ทำกับโซนไปแบบนั้น โซนอึ้งไปนาน ใช่สิ เขาขาดสติเอามากๆเลย ไม่ทันพิจารณาอะไรให้ดีๆ เกือบจะทำให้ผู้หญิงคนนั้น แถมยังมีอายุอีกด้วย ต้องบาดเจ็บซะแล้ว ชัดเจนสักขนาดนี้ว่าโซนก็ชอบฉันเหมือนกัน เราก็ตกลงมาคบกันจะดีกว่า จะฝืนใจตัวเองไปทำไม เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป เรามาเริ่มต้นด้วยกันใหม่เถอะนะ เริ่มคืนนี้เลยเป็นยังไง พูดบ้าอะไรของนายเนี่ย โซนจะได้มีสิทธิ์ของฉันเต็มที่ ฉันเองจะได้ดูแลโซนให้ดีเหมือนกัน ก็นายหึงแปลกๆ หึงแล้วก็ปั้ม รับรองว่าหึงทีนี้ไม่ปั้มแล้ว จริงนะ จะยอมให้โซนปั้มเอง บ้าใครจะไปทำอย่างนั้นกัน ยิ้มได้สักทีสินะ ถ้าอย่างนั้น หายโกรธแล้วใช่ไหม พยักหน้าตอบตกลงไปแล้ว บ้าจริง นี่เราใจอ่อนมากไปหรือเปล่า ใจง่ายนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้น คืนนี้เรามาระลึกความหลังหน่อยเป็นไง ไม่เอา หมอซันสั่งว่าห้ามมีอะไร เพราะว่าแผลมันยังไม่หาย ตามตัวฉันยังมีรอยช้ำอยู่มาก นั่นสิ ขอโทษด้วยนะ ถ้าโซนไม่บอก ป่านนี้ฉันคงอุ้มโซนเข้าไปในห้องแล้วอะ นายนี่มันบ้าจริงเลย ทำไมไม่คิดจะถนอมฉันบ้าง วันนั้นนะครั้งแรกของฉันเลยนะ แล้วนายก็เดินหนีฉันไป รู้ไหมว่าตอนนั้นฉันเจ็บมาก ไม่คิดจะช่วยกันสักนิด ตอนนั้นโซนทำท่าเหมือนรังเกียจและยังโกรธฉันมาก ฉันก็เลย ตอนนี้ก็รู้แล้วนี่ วิลมอมยิ้ม แล้วอุ้มโซนไปที่ห้องพักของเขา เพื่อให้โซนได้พักผ่อน หนำซ้ำเขายังคงอยู่ในห้องกับโซน กอดโซนไว้จนแน่น นายกอดฉันอย่างนี้แล้วฉันจะกินยังไงเนี่ย สั่งอะไรมาไม่รู้เยอะแยะไปหมด ก็สั่งให้เมียกินจะได้หายไวๆไง ไปอยู่กับหมอซัน ไปรักษาตัวด้วยสินะ อย่างนี้สงสัยต้องส่งของขวัญไปให้หมอซันแล้ว ก็ทำนองนั้นนั่นแหละ อายชะมัดเลย นายรู้หรือเปล่าว่าหมอซันอะตรวจฉันทุกซอกทุกมุมเลยนะ ตรวจทุกวันอีกด้วยอะ ฉันเนี่ย เริ่มชินแล้ว ต้องถอดให้หมอซันตรวจทุกวัน อะไรนะ ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วย อย่าบอกนะ ว่านายหึงฉันกับหมอซัน ก็ไม่สักหน่อย คนเป็นหมอตรวจคนไข้ก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าทำไมต้องตรวจกันทุกวัน ถ้าไม่คิดว่าหมอซันเป็นเมียไอ้เมธาแล้วก็ ป่านนี้ฉันคง ไปถล่มที่คลินิกแล้ว แล้วนายไม่หึงเหรอ หมอซันน่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนหึงแน่ แต่ตอนนี้ หมอซันคงเป็นผัวใครไม่ได้แล้ว ก็เลยไม่หึง ไม่หึงจะดีกว่า เพราะไม่มีทาง นายรู้ได้ยังไง บางทีฉันอาจจะชอบหมอซันก็ได้ หมอซันออกจะน่ารัก จริง หมอซันน่ารักจริงๆ ฮะ หาอะไร ก็เมื่อกี้ฉันอุตส่าห์พูดให้นายหึงฉันกับหมอซัน นายกลับไม่หึง หรือว่านายจะชอบหมอซันอีกคนนึง หมอซันมี2คนแล้วนะ หมอซันน่ารัก แต่มันไม่ใช่สเปคนะสิ สเปคฉัน ต้องปึ๊บปึ๊บ อวบอึมแบบนี้ไง อวบบ้าอะไรเรา อย่างนี้เขาเรียกว่าแข็งแรงต่างหากเรา จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำ ฟิตกล้ามเนื้อ ทำหุ่นให้ดีเพื่อจะมาเป็นเมียใครซะหน่อย แต่มันก็ไม่ทันแล้วล่ะ เพราะเป็นเมียฉันไปแล้ว นี่เราเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม จะถามอะไรเนี่ย ถามเพื่อความแน่ใจไง แล้วข้อตกลงล่ะ ก็ยกเลิกไปทั้งหมดนั่นแหละ คงไม่มีประโยชน์แล้วมั้ง ดีจัง ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะได้บอกโกศลเลย ว่าโซนเป็นเมียของฉันแล้ว เออ เป็นแฟนก่อนไม่ได้เหรอ เป็นเมียเลย แล้วจะให้ทำไง ไอ้โกศลน่ะ มันมีเมียก่อนฉันอีก คืนฉันไปบอกมันว่ามีแค่แฟน มันก็หัวเราะฉันจนได้ แค่นี้ฉันก็เสียหน้าจะแย่ เวียงตัดหน้ามีเมียไปซะก่อน นี่นายจะมาแข่งอะไรกันเรื่องนี้เนี่ย ก็ได้ก็ได้ เป็นเมียก็ได้ น่ารักจังเลย โซนของฉัน ทางด้านแจ็คก็กระวนกระวายทำไมโซนถึงไม่มาสักที โทรศัพท์ไปก็ไม่ยอมรับสาย ให้ตายเถอะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า จะไปเป็นเพื่อนก็ไม่ยอมให้ไป หรือว่าจะถูกวิรุณทำไม่ดีไม่ร้ายอีก รู้สึกร้อนใจมาก แต่โซนก็ย้ำว่าให้อยู่ที่นี่ห้ามตามไปเด็ดขาด ในขณะที่เขาก็มุนกวายก็เห็นเวียงเข้ามาที่บอล ซึ่งแจ็คก็ไม่รอเข้าไปขวางทันที มาทำไม มาส่งข่าว ส่งข่าวอะไร คือว่าคุณโซนกับคุณวิรุณคืนดีกันแล้ว ตอนนี้ตกลงเป็นสามีภรรยา เฮ้ย ไม่จริงดิ อย่ามาใช้ลูกไม้ตื้นๆนะ พี่โซนอ่ะโกรธคุณวิรุณจะตาย เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลย จริงๆ ไม่เชื่อหรอก เฮ้อ นี่โทรศัพท์คุณโซนตกอยู่ในรถ และฉันก็ขับรถคุณโซนมา อะไรนะ นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ว่าพี่โซนคืนดีกับคุณวิรุณ แล้วพี่เวียงล่ะ อุ้ย ไปแล้ว ตายตายตาย ไม่ง้อเราด้วย ตายเลยแจ็ค ตามโม้ยตาม แต่ก็ไม่ทัน ส่วนโกศลนับวันก็ดูเหมือนจะหลงโมเดลมากขึ้น วันนี้ก็พาไปเที่ยวสวนสนุก ไปพร้อมกับเต๋าเล่นเครื่องเล่นมากมาย ซึ่งเต๋าปฏิเสธที่จะขึ้น ของเล่นพวกนั้นรู้สึกวิงเวียน แค่ยืนมองก็มึนๆแล้ว โกศลทำหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กได้ดี และเล่นกับโมเดลอย่างสนุกสนาน เขาแวะพักเหนื่อย โกศลเดินไปซื้อน้ำและขนมมาให้น้อง โดยมีเต๋านั่งข้างๆอยู่โมเดล โมเดลเห็นว่า มีหุ่นยนต์ไอรอนแมนกำลังวิ่งหนีเด็กที่วิ่งตาม ในมือถือลูกโป่งจำนวนมาก โอ้เท่ชะมัดเลยอ่ะ เหมือนกับของจริงเลย โมเดลลุกขึ้นยืน ก้าวเดินช้าๆไปหาหุ่นยนต์ที่กำลังวิ่งตรงมาทางเขา เต่าเองก็ลุกขึ้นเดินตามไปอย่างช้าๆ หุ่นยนต์ที่สูงกว่าตัวเองพอสมควร วิ่งตรงมาทางนี้ แต่ก็ไม่ได้หยุด ที่โมเดล วิ่งหนีเด็กจำนวนมาก รวมถึงลูกโป่งที่อยู่ในมือก็หลุดลอยไปหมด โมเดลได้แต่หัวเราะ ชอบเหรอโมเดล ชอบครับ แต่ดูท่าทางไอรอนแมนจะไม่ชอบเด็ก วิ่งฝุ่นตลบเลยอะ <laughs> โมเดลอยากถ่ายรูปไหม คงไม่แล้วมั้งครับ ไปนู่นแล้ว แล้วน้องก็ไม่สนใจหุ่นยนต์นั่นอีก จนกระทั่งโกศล นำไอศครีมและอาหารว่างมาให้กับน้อง อร่อยไหม อร่อยครับพี่โกศล ถ้ากินอิ่มแล้วเราไปเล่นต่อนะ เต๋า ครับ ยังไง เราไปถ่ายรูปตรงนั้นกันไหม แล้วโมเดลล่ะ ก็อยู่ตรงนี้ไง เราถ่ายตรงนั้นเองใกล้ๆไม่เป็นไรหรอกเนาะ แต่ว่าโมเดลยังกินอยู่เดี๋ยวให้น้องกินอิ่มแล้วค่อยมาถ่ายกับเราก็ได้ นานๆทีฉันก็อยาก เก็บไว้เป็นที่ระลึก ไม่เคยมาเที่ยวที่นี่เลยอะ โดยเฉพาะ มากับเมีย เมียบ้าอะไรหรอก ก็จะเป็นเร็วๆนี้แหละ กะว่าจะส่งผู้ใหญ่ไปทาบทามอยู่แล้ว ถ้านายไปทาบทามความลับของฉันต้องแตกแน่เลยอะ แล้วจะปิดบังไปถึงไหน อีกหน่อยน้ำเหนือกับนินจาก็ต้องรู้อยู่แล้ว ก็รออีกสักหน่อยไม่ได้หรอ ได้ตามนั้นแหละ ก่อนที่สองคนจะไปก็ต้องบอกโมเดล โมเดลพยักหน้า แต่แล้ว ด้านหลังของเขา เหมือนมีอะไรอยู่ เพราะพุ่มไม้ทั้งด้านหลัง มันยึกยึกยักยัก ทำให้โมเดล ลุกขึ้นยืนเดินไปแล้วแหวกพุ่มไม้ดู เห็นไอรอนแมนกำลังนั่งคุดคู้อยู่ด้านหลัง ไอรอนแมนมาทำอะไรตรงนี้ คนที่สวมชุดถึงแม้มันจะเป็นโลหะชนิดเบา แต่ก็ถือว่าหนักอยู่พอสมควรแล้ววิ่งหนีไปทางไกล มาหลบอยู่ตรงนี้ ไม่อยากให้โมเดลส่งเสียง เดลพยักหน้าจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนมองซ้ายมองขวา เห็นว่าไม่มีใคร จนเรียกคนที่สวมชุดหุ่นยนต์นั้นออกมา จากนั้นก็หัวเราะเล็กน้อย หุ่นยนต์ที่สูงกว่าเขา ย่อตัวลงมาดึงร่างของโมเดลมากอด โมเดลก็กอดเช่นกันกอดคอแล้วหอมแก้ม ไอรอนแมน โอ้โหเท่จังเลย เป็นเกราะจริงๆซะด้วย เมื่อโกศลเห็นแบบนั้นเขาก็แปลกใจ ไอ้ชุดแบบนี้ ทำเหมือนของจริงนะเดะ เขาเคยเห็นเพราะเขาเคยสั่งของเล่นให้กับโมเดลมากมาย มีชุดเกราะประเภทนี้ด้วยแต่มันแพงมาก ทำไมถึงมาอยู่ในสวนสนุก แต่ถ้าที่นี่จะลงทุนเท่ากับว่าไม่คุ้มเอาซะเลย โมเดล พี่โกศลโมเดลจะถ่ายรูปกับไอรอนแมนได้ ไอรอนแมนตั้งเคียงคู่กับโมเดลถ่ายรูปด้วยกัน ถ่ายอยู่นานมาก มันน่าแปลกที่บริเวณนั้นแทบจะไม่มีเด็กเฉียดไกลเข้ามา จะว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน หลังจากนั้นถึงเวลาที่เขาต้องกลับ โมเดล จูบลาไอรอนแมน หวังว่าคงได้เจอกันอีก เมื่อโกศลพาโมเดลไปแล้ว คนที่อยู่ในชุดหุ่นยนต์ที่หนักตึงด้านในเต็มไปด้วยเหงื่อ คุณไอวาน ช่วยถอดทีเร็วๆร้อนจะแย่ ทันทีที่เข้ามาในรถเขาก็ถอดชุดนั่นออก คุณไอวานทำอย่างนี้ จะดีหรอครับ ทำไม ฉันทำผิดตรงไหน ฉันไม่ได้ทำผิดเลย แต่นายใหญ่สั่ง ว่า ไม่ให้คุณออกไปไหนถ้าเกิดใครเห็นคุณเข้า แล้วมีใครเห็นฉันหรือเปล่า ฉันก็ไม่ได้แสดงหรือโผล่หน้าไปให้ใครเห็นนี่ หรือว่าไม่ใช่ ใช่ครับ นี่คุณไอวานยอมลงทุนขนาดนี้ สั่งชุดนี้มาเพื่อใส่ไปพบกับ คุณหนูนั่นเหรอครับ คุณหนูเหรอ น้องโมเดลต่างหาก คุณไอวาน อย่าทำอย่างนี้อีกเลยนะครับ ผมลำบากใจ ฉันเองก็คงไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนี้อีกแล้ว นายไม่ต้องห่วงหน้าฉันรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ ถ้าอย่างนั้นเราก็กลับกันเถอะครับ ไอวานมองชุดไอรอนแมนที่เขาสวมใส่มาคู่ มันหนักมากแต่เขาก็ดันซวยไปเจอกลุ่มเด็ก ที่อยากจะถ่ายรูปกับเขาอยากจะจับนู่นจับนี่แต่จุดประสงค์เขาแค่อยากไปเจอโมเดลอยากถ่ายรูปกับโมเดลเท่านั้น อยากอยู่ใกล้ แต่ทำได้เพียงเท่านี้ถึงแม้จะไม่ได้ถ่าย ในหน้าจริงของเขา แต่ทำแบบนี้ก็ถือว่าแหวกแนวมากสำหรับตัวเอง น้ำหนักเสื้อเกราะนี่มันหนักตึง เล่นเอาเขาล้าไปเลยทีเดียว อุตส่าห์เตรียมลูกโป่งแสนสวยไปให้กับน้องแต่มันก็ทันหลุดมือไปซะหมด ถ้าไม่หลุดมือ เขาก็หนีเด็กพวกนั้นไม่ได้ ส่วนทางด้านโมเดลก็อวดรูปภาพที่ถ่ายกับไอรอนแมน โอ้โหมีเสื้อเกราะอย่างนี้ด้วยเหรอ น่ารักจังเลยอะด้านในคงเป็นเด็ก โมเดลอยากได้ใช่ไหมเนี่ย โมเดลพยักหน้า แต่ น้ำเหนือถึงกับส่ายหน้าไม่ดีมั้งเต๋า ไม่มีเงินซื้อหรอก ท่าทางจะแพง แต่เต๋าซื้อได้นะให้เต๋าซื้อเถอะ ขณะที่เต๋า พูดออกไปแล้วก็ผ่านนึกได้ ถ้าเขาซื้อเนี่ยมันต้องแปลกเหนือต้องสงสัยแน่ๆว่าเขาเอาเงินมาจากไหน เสียงกิ่งหน้าบ้านดังขึ้น มาส่งของครับ อะไรเนี่ย ไม่รู้ครับ ด้านใน ระบุแค่ ชื่อน้องโมเดลเท่านั้นครับ โอ้โห นอกจากจะมีที่อยู่แล้วมีแค่ชื่อตรงๆอย่างนั้นคงต้องรับไปละมั้ง ก็เป็นของน้องนั่นแหละ ทั้งสองคนช่วยกันหอบลังใบใหญ่เข้ามาในบ้านของสกล โมเดลตื่นเต้นมากอาจเป็นของที่โกศลส่งมาก็ได้เพราะปกติโกศลจะส่งของแบบนี้มาให้เขาอยู่แล้ว ทันทีที่เปิด มันคือชุดเกราะไอรอนแมนซึ่งโมเดลก็อึ้งไปเลยและดีใจมากแต่พอจะสวมน้องก็ใส่ไม่ได้น้องตัวเล็กเกินไป โมเดลนึกเสียดายที่ไม่อาจใส่ได้ มันตัวเท่ากับ คนที่เขาเจอที่สวนสนุก อะไรกันเนี่ย โกศลสั่งชุดมาให้น้อง แต่ไม่รู้ว่าน้องตัวเท่าไหร่เนี่ยนะ หรือว่าจะไม่ใช่โกศล เต๋า เป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่โกศลแล้วใครจะส่งมา นั่นสิ นินจาเดินเข้ามาเห็นพอดี โมเดลอยากให้มันตั้งเป็นหุ่น แบบที่เขาเห็นที่สวนสนุก ดังนั้น จึงทำให้เหนือ นินจาและเต๋าไปหาหุ่นตัวเล็กเพื่อมาใส่เสื้อเกราะนี้ ตั้งแต่งาน จากนั้นก็ช่วยกันยกไปไว้ที่ห้องนอนของโมเดล โมเดลอมยิ้ม และยืนมองอย่างพอใจ ไอวานที่กลับมาถึงโรงเรียนประจำโดยที่ไม่มีใครรู้ ยิ้มอย่างพอใจ ของ ที่เขาตั้งใจส่งไปให้โมเดลได้อยู่ถึงมือของน้องแล้ว หวังว่า น้องคงจะเก็บของที่เขาให้ไว้ทุกชิ้น